อัปเดตโทรศัพท์มือถือ Samsung ให้ถูกวิธี ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้หนึ่งจะพาทุกท่านมาอัปเดตซอฟต์แวร์ในมือถือ Samsung นะครับ แต่ก่อนอัปเดตซอฟต์แวร์ได้นะครับหนึ่งแนะนำให้ทุกท่านนะครับ ไปชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มซะก่อนครับ ถ้าไม่เต็มก็อย่างน้อยก็ 80% ก็ยังดีครับ หลังจากนั้นแล้วก็นำสายชาร์จนะครับมาเสียบไว้ที่ตัวชาร์จด้วยได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนก่อนที่เราจะทำการอัปเดตก่อนครับ ว่าเราจะเตรียมอะไรกันบ้างนะครับ มาดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่ ตัวจัดการไฟล์ของเรานะครับ กดเข้าไปครับ ก็คือไฟล์ส่วนตัวตัวนี้ครับ จะเป็นลักษณะของแฟ้ม แล้วเลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่วิเคราะห์ที่จัดเก็บ ในหน้านี้นะครับ เขาจะบอกว่าพื้นที่จัดเก็บของเราถูกใช้ไปเท่าไหร่ มันจะเป็นสีน้ำเงินตามนี้นะครับ แล้วคงเหลือเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเขาจะมีตัวเลขบอกข้างล่าง ในที่นี้นะครับ เครื่องของ1ถูกใช้ไป 32.76 จิก เราดูแล้วเนี่ย เราถูกใช้ไปแค่ 51% เอง ยังมีพื้นที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็คือพื้นที่ทั้งหมด 64 จิก ตามนี้นะครับ ถ้าของใครนะครับ แถบสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ มันเกือบจะเต็มเลยนะครับ หรือว่าเต็มไปแล้วนะครับ หนึ่งแนะนำให้ไปลบรูปภาพหรือวิดีโอออกซะนะครับ ส่วนใหญ่แล้วข้อมูลต่างๆเนี่ยมันจะล้นเพราะรูปภาพแล้วก็ไฟล์ในถังขยะเห็นไหมครับ เนี่ยฮะรูปภาพวิดีโอตามเนี่ยครับ วิธีการลบนะครับ ถ้าเกิดว่ารูปภาพหรือวิดีโอของใครเนี่ยมันมีความสำคัญกับตัวท่านเองมากนะครับ ไม่อยากจะลบออก หนึ่งก็แนะนำให้ไปทำการ backup เก็บไว้ใน Google Photo ได้เลยนะครับ วิธีหนึ่งได้ทำคลิปแนะนำไว้แล้วนะครับ วิธีเก็บรูปภาพไว้ใน Google Photo นะครับ ยังไงก็กดไปที่ลิงก์ตัว i ตอนนี้ หรือไปกดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ วิธีการ backup รูปหรือวิดีโอนะครับ เมื่อเรา backup เสร็จแล้วนะครับ เราก็ลบออกจากตัวเครื่องได้เลยนะครับ วิธีการลบออกจากตัวเครื่อง ก็ให้ทำตามนี้ครับ กดย้อนออกไปก่อนครับ เราก็ไปที่หมวดหมู่ไปที่รูปภาพหรือไปที่วิดีโอ แล้วก็เลือกลบออกไปได้เลยครับ พอลบเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้ว เมื่อเราได้พื้นที่เราก็ย้อนกลับไปดูครับ ว่าเราได้พื้นที่กลับคืนมาหรือยังนะครับ พื้นที่ที่เหลือของเราเนี่ยจะเป็นสีเทาๆจางๆ แบบนี้ครับ คือพื้นที่คงเหลือนะครับ ตามนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของการอัปเดตกันเลยครับ กดออกไป การอัปเดตเนี่ย เราจะอัปเดตได้หนึ่งแนะนำให้อัปเดตผ่าน Wi-Fi จะดีที่สุดครับ แต่ถ้าเราไม่มีทางเลือก เรามีแต่เน็ตจากมือถือหรือเน็ตจากซิมการ์ดเราเท่านั้น ก็พยายามเลือกอัปเดตในเวลาช่วงดึกๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าในระหว่างนั้นคงไม่มีใครโทรหาเรา เพราะถ้าเกิดว่ามีใครโทรหาเราในระหว่างการอัปเดตเนี่ย มันจะเป็นการขัดจังหวะการอัปเดต อาจจะทำให้มือถือเราแฮงก์ค้างเปิดไม่ติดขึ้นมาได้นะครับ เป็นไปได้ก็เลือกดึกๆ เวลาที่ไม่ค่อยมีใครโทรมาหาเรานั่นแหละครับ เมื่อเราตรวจเช็คตามทั้งหมดที่1แนะนำมาทั้งหมดแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วให้เราไปที่การตั้งค่า ให้เรามาดูตรงนี้ครับ ถ้าเครื่องของเราพร้อมที่จะมีการอัปเดตเกิดขึ้น เขาจะมีแถบสีน้ำเงินขึ้นมาแบบนี้เลยครับ มีอัปเดตซอฟต์แวร์พร้อมใช้งานตามนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ให้เรากดตรงนี้เข้าไปได้เลย แต่ถ้าไม่มีให้เราเลื่อนขึ้นไปครับ ลงไป ด้านล่างจะมีคำว่าอัปเดตซอฟต์แวร์ตามนี้ครับ กดเข้าไปที่อัปเดตซอฟต์แวร์ ให้เรามาดูตรงนี้ ถ้าของใครใช้เน็ตซิมการ์ดอยู่นะครับ แล้วถูกโยกสวิตช์ว่าอัปเดตอัตโนมัติผ่าน Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ให้เราโยกปิดซะ เขาจะได้อัปเดตผ่านซิมการ์ดให้เราได้เลยนะครับสำหรับใครที่มันไม่สามารถอัปเดตผ่านซิมการ์ดได้นะครับ ก็ให้มาปิดตรงนี้ซะก่อนนะครับ เมื่อปิดตามนั้นเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วเราก็มาที่ดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับ ในกรณีนี้1ใช้เน็ตผ่าน Wi-Fi นะครับในการอัปเดต ดังนั้น1ก็เลือกเปิดไว้แบบนี้นะครับ เราก็มากดตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดและติดตั้ง ถ้าของใครไม่มีตัว N ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แสดงว่ามันยังไม่ได้ดาวน์โหลดมา ดังนั้นเนี่ยเราต้องกดเข้าไปเพื่อให้เขาสแกนค้นหาและก็ดาวน์โหลด ในขั้นตอนของ1แบบนี้คือดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็ไปกดที่ดาวน์โหลดและติดตั้ง เขาจะขึ้นมาแบบนี้ อัปเดตพร้อมสำหรับการติดตั้งแล้วนะครับ เราสามารถกำหนดเวลาการติดตั้งได้นะครับ อย่างที่หนึ่งบอกไว้ข้างต้นนะครับกำหนดเป็นช่วงดึกๆไปเลยที่ในเวลาที่ไม่มีใครติดต่อเรานะครับ แต่ในที่นี้เราจะอัปเดตตอนนี้เลยนะครับ เราก็เลือกติดตั้งตอนนี้ ในขั้นตอนนี้ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ขึ้นอยู่กับระบบตัวเครื่องของเราแล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ในระหว่างนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้หนึ่งแนะนำให้นำสายชาร์จมาเสียบเอาไว้ด้วยนะครับหลังจากที่อัปเดตเสร็จแล้วนะครับ เขาจะขึ้นมาแบบนี้ อัปเดตซอฟต์แวร์ อัปเดตโทรศัพท์ของคุณแล้ว หลังจากนั้นให้เรากดตกลงนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับขั้นตอนการอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ล่าสุดของทาง Samsung นะครับ ให้ทำดังต่อไปนี้ทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถอัปเดต iOS แบบถูกวิธีได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ